โอเค สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วเช่นเคย RG-อัศวินGaming นะครับผมวันนี้ก็จะมาพบกับผมอีกแล้วเช่นเคยนะ วันนี้ผมก็ก็จะมา เล่น สี่ วี สี่ แรงกันนะครับ ตอนนี้ผมก็ขึ้นเป็นแรงแดงมาแล้วนะครับผม อ่า แล้วก็ skin สี่ วี สี่ ที่ผมเอาไปเล่นได้ทุก rank เลยนะ ผมก็จะเอาไปที่ ทัตซึยะ สอง โจเซฟ สาม ฟอร์ด แล้วก็สุดท้ายก็ซานิ ส่วน skin อ่าคู่หูเราจะใช้เป็น แคสตัสนะครับผม อันนี้ก็แคสตัสนะครับผมก็ ถ้าเป็นคนเรียกก็จะเป็นหนูน้อยกระบองเพชรนะ อันนี้คือฟื้นฟูมานา หรือว่า อ่า อี พี ให้เรานะครับผม ก็ประมาณนี้เลยนะ แล้วก็ อ่า ไอเทมใหม่ก็จะเป็น ค้อนนะครับผม ผมจะเอาค้อนนะ ค้อนนี่คือสามารถ อ่า เพิ่มไอวอลได้นะครับผม หนึ่งอันนะครับผม เวลา อ่า กำจัดศัตรูได้เราจะได้เพิ่ม buff อัปเกรดอาวุธของทีมได้นะครับผม ก็ประมาณนี้เลยนะ โอเค เราไปดูในเกมกันนะครับผม ลงแรง สี่ วี สี่ นะครับผมว่าจะเป็นยังไงนะ โอเคครับทุกคน ตอนนี้เราอยู่ในเกมแล้วนะครับผม ตอนนี้เราก็ เลือกเป็น อ่า ปืนคู่นะ ยู เอ็ก พี สอง นะครับผม ตอนนี้เราจะชนะไหมนะครับ ผมว่า เพราะว่ายิ่ง เออ เออ ทำอะไร เออ <laughs> ทำอะไรเมื่อกี้ ไป เราไปกัน ตัวอยู่ อยู่ขวา อยู่ขวานะ โอเค เรา เราว่าเราไปขวาดีกว่า เดี๋ยว เหมือน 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 เหมือนตัวจะมานี่ เจอแล้ว เจอแล้ว ระวังนะครับเพื่อน ระวัง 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 โดนหัวทำไมไม่ตาย เฮ้ย เกือบ เกือบ เกือบไป อย่ายิง อย่ายิง
First blood.
อืม แดงนะเมื่อกี้ ไม่ ช่วยเพื่อนกัน ช่วยเพื่อน เฮ้ย เรียบร้อย โอ้โห
Double kill.
โอเค แค่เริ่มต้นก็ไม่เป็นไรหรอก ก็เริ่ม ต้นเราก็ไม่ค่อยซีเรียสนะครับผม เพราะว่า จะชนะไม่ชนะก็ไม่เป็นไรนะ แค่เริ่มต้นเอง อะไรเนาะ โอเคไปกันเพื่อน เดี๋ยวผมไปขวานะ เพื่อนไปซ้ายหมดเลยก็ก็แล้วกัน โอเคเขาน่าจะมา ขวาคนหนึ่งนะมั้งผมว่า เดี๋ยว เออเออเออโดนอะไรเฮ้ยเฮ้ยเจอแล้วเจอแล้ว ใจเย็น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 
First blood.
อย่ายิงผมอย่ายิงผมเอาเลยเพื่อนยิงเออสวยนั่นแหละเดี๋ยวเราซ้ำให้เราซ้ำให้ โอเคครับผมโอเคผมไปซ้ายดีกว่าซ้ายน่าจะมีคนมา ใช่ไหมใช่จริงๆด้วย จริงๆด้วยโอเคเรา ถมซ้ายถมซ้ายนะเพื่อนถมซ้ายเลย เจอแล้วเจอแล้วกำลังพันยาอยู่พอดีเลย โอเค มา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 ขวาขวาขวา จะจะจะเออเออเออใครยิงใครยิงใครยิง ใจเย็นใจเย็นใจเย็น โอเคสวยหัว โอเคโอเคเรียบ
Double kill.
โอเคโอเคเพื่อนเพื่อนมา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 
ไปตรงนั้น ช่วยด้วย
โอเคเรียบร้อยเลย
Triple kill.
แตกไปหนึ่ง
เยี่ยมเลย
โอ้โหเกือบไป
คุณนะ
นาทีชีวิตเลยเมื่อกี้ โอเคเราก็เสมอกันแล้วนะครับหนึ่งหนึ่งนะครับผม
ของอยู่นี่ ขอบคุณนะ
ก็พยายามทำให้ดีที่สุดนะ โอเคหัวหน้าเผ่ามา วันนี้หัวหน้าเผ่า เจอหัวหน้าเผ่าด้วยอ่ะ โอ้โหทรงผมโคตรเท่เลยพี่ อืมทรงผม โคตรเท่เลยย้อมสีผมเลยเนี่ย โอเคไปกัน go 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 เข้าบ้านซ้ายเพื่อนบ้านซ้ายเลยเดี๋ยว มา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 ซ้ายมาซ้าย เดี๋ยว ไปไหน แอลขวาดีไหมเฮ้ยใครยิง โอ้โมโมจะ
ขอ
โมแต่ภาค
หน่อย
First blood.
โมแต่พูดไม่ได้ดูศัตรูเลย
ช่วยด้วย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ขอบคุณนะ
สู้ๆเพื่อนสู้นะโอเคนั่นแหละ ไม่เป็นไรเพื่อนไม่เป็นไร ก็เหลือหัวหน้าเผ่าแล้วก็ เฮ้ยใครยิงอ่ะ เพื่อนระวังนะระวังนะโอเค
Double kill.
นั่นแหละสวยครับ
ขอบคุณนะ
โอเคครับเพื่อน อย่างน้อยเราก็ได้มา โอเคสกอร์เราก็อ่าสองหนึ่งแล้วนะ
ของอยู่นี่
ฝั่งตรงข้าม
ของอยู่นี่นะ
เราก็เอาเรื่องเหมือนกันนะ เราต้องเล่นใจเย็นๆก่อน หัวหน้าเผ่าเชฟเชฟอะไรเนี่ย ย่อให้แล้วก็จากไปนี่นะ โอเคใคร เข้ามาดูก็ขอบคุณนะครับแล้วก็กดฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผม อาจจะเล่นเกม Free Fire ไม่เก่งนะ ก็พยายามจะหัดเล่นให้เก่งที่สุดนะครับผม โอเค มาเออใครยิงใครยิงอย่ายิงผมอย่ายิงผม เดี๋ยวเราเอาไอ้บอลตั้งเอ้ยบอลตั้ง
First blood.
หาเอ้ย ช่วยด้วยช่วยช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยด้วยครับ โอเคขอบคุณมากขอบคุณมาก
ขอบคุณนะ
โอ้โหเกือบ
ช่วยด้วย
เกือบไป เออ
Double kill.
ยังไม่ พูดไม่ขาดคำเลย โอ้โห โอเคไม่เป็นไร
ขอของหน่อย ฉันรวย
สองสองแล้วนะเพื่อนเราต้องเอาคิงให้ได้นะ โอเคเราเป็น อ่า
ไปตรงนั้น
เอยู จี นะครับผมปืนนี้นะครับ ปืนนี้ก็เห็นนักแข่งเขาใช้ อ่าตลอดนะเวลาเขาแข่ง อ่าบุรีรัมย์อีสปอร์ตอ่าอะไรนะ G เอ่อ เอ จี แล้วก็อะไรนะที่ ซี จี จี หรอที่เขาใช้ ใช่ไหมที่เขาเปลี่ยนเป็น สี ชุดสีอ่าสีเขียวโลโก้สีเขียว ผมไม่รู้ว่าอะไรนะ
ช่วยด้วย
โอเคเอ้ย
ช่วยด้วย
เพื่อนขอโทษเราขอโทษขอโทษขอโทษ
First blood.
ใครยิงอะ โอ้ใครใครไหนมา โอเคเราบอกแล้วให้มันดูแบบได้ไหม อืม
พบศัตรูแล้ว
โดนหัวเราใช่ไหมเพื่อน เพื่อนระวังระวังระวังเขากำลังไปนะ โอ้โห
Double kill.
โอ้โหยังมีซ้ำศพ ไม่ไหวแล้วเพื่อน ไม่ไหวแล้วคนดู ผมต้องเอาจริงให้ได้แล้ว ตอนนี้ผมจะเอาจริงแล้วนะมันเขาอีกตาเดียวเขาก็ชนะเราเราแล้วอ่ะ
ขอของหน่อย
โอเคมามา
ขอบคุณนะ
ได้เวลาจริงแล้ว โอเคผมจะเอาเป็นลูกซองไว้แล้วก็เอ่อปืนรัวนะตานี้มาเพื่อนเพื่อนเพื่อนขวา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 เลยขวาเลยมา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 นั่นนะเขากำลังเอาเพื่อนเรากำลังมากำลังมากำลังมาอืม <laughs> ลัดไม่ได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพื่อนเพื่อนหลัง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 ระวังหลังระวังหลังระวังระวังระวัง
First blood.
ช่วยด้วย
ระวังครับระวังระวังยิงแล้วยิงแล้วยิงอยู่
Double kill.
เดี๋ยวเราเอาโอ้เจ็บมากเลยเจ็บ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 
ช่วยด้วย
เขาน่าจะมานี่โอ้ยโอ้ยโทษโทษไม่ใช่กูเพื่อนเรา
ช่วยด้วย
โอ้ตายบอสบิ๊กเจ็บแล้วโอเคเขาน่าจะมานี่เขาน่าจะมานี่ <coughs> เจอแล้วเจอแล้วแตกไปดิแตกแตกไปดิแตกไปดิซับซับก่อนซับซับก่อนเผื่อเขาชุบเผื่อเขาชุบกันเขาน่าจะมาซ้ายนะใช่ไหมโอเคเราพันยาก่อนเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วหมดแตกไปดิ
Double kill.
บอกแล้วอย่าให้อย่าให้เราจริงก็แล้วกันโอเคศึกตัดสินแล้วนะคนดูเราต้องทำให้ได้จะชนะให้ได้อันนี้ผมอ่าแรงแดงสามดาวสามสี่ดาวนะอืมโชว์ไปหนึ่งตอนนี้เราน่าจะไวนะโอเคอืมอืมอืมถอดเป็นอืมอุ้ยเกือบไปขอบคุณมากเพื่อนเอาโอเคเราเอามาด้านหน้าไปให้คนจีนเฮ้ยเจอแล้วคนจะหนีไปไหนตุยไปที่
First blood.
ระวังเขามาขวานะเขามาขวานะอยู่ขวาคนหนึ่งอยู่ขวาคนหนึ่ง โอ้โหเพื่อน
ช่วยด้วย
ไม่นะเพื่อน
ช่วยด้วย
โอเคเอาโอ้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 
ช่วยด้วย
เอามานะหน้าหน้าบดอื
Double kill.
ม โอเคเราเข้ามา เข้ามาเข้ามาเข้ามา ตอนนี้แหละเรา เออมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ได้เพื่อนนะ โอเคเจ็บสามไปแล้วเจ็บสี่ไหม ตอนนี้เราเจ็บสี่ไหม
Double kill. Triple kill.
ตอนนี้เราเจ็บสี่ไหม โอ้โหโอ้โหหัวใจตอนนี้โคตรเต้นแรงเลยเพื่อน
เยี่ยมเลย
ประเด็นคือแพทใหม่นี่คือเขา วงมีวงบีบด้วยนะ โอ้โห หรือว่า แพทเก่าก็มีวงบีบนะ โอเครอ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 เขาน่าจะอยู่ข้างบนนะ เราเรารอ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  นี่เราส้มไปก่อนนะครับผม เขาน่าจะมา เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว เฮ้ยชนะเฉย โอ้ โอเคครับเป็นไงบ้างทุกคนก็ หัวใจเต้นแรงเลยนะเมื่อกี้ คิดว่าจะแพ้แล้วนะเมื่อกี้โอ้โห ครับก็ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆน้อยๆอย่าง RG-อัศวินGaming ด้วยครับอย่างผมด้วยนะครับผม ใครอยากเล่นด้วยสามารถคอมเมนต์กันได้นะครับหรือว่า ทิ้ง ยู ไอ ดี นะ คัดลอก ยู ไอ ดี เกม FreeFire แล้วก็ทิ้งมาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะไปเพื่อนเพิ่มเพื่อนนะครับผม โอเคก็ ทิ้ง ยู ไอ ดี แล้วก็บอกชื่อ อ่า ด้วยนะครับผมขอบคุณครับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณมากๆครับ